ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เอ่อผมสมจิตสมประเสริฐนะครับ ได้มีโอกาสพาพี่น้องมาชม หลวงปู่ทวดหล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณ เป็นหลวงปู่ทวดที่ กระแสตอบรับอย่างมากนะครับ และก็นิยมนะครับ ช่วงนี้นิยม สมัยก่อนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ ก็ ทำจากแผ่นทองเหลืองชนวนเก่านะครับ ของวัดบวรนะฮะ เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นนี้เขาเรียกว่า รุ่นเจริญทันใจนะครับ เจริญทันใจ ของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ สกลมหาสังฆปรินายกนะครับ สมัยนั้น องค์นี้ มีความโดดเด่นที่สวยงามมากครับนะครับ และพระองค์นี้ที่ผมเอามาให้พี่น้องชมนี่คือ ยังไม่เคยผ่าน การใช้นะครับ พอได้มาก็เลื่อมกรอบไว้นะครับ เลื่อมกรอบเงินไว้ แต่เนื่องจากว่า หูหัก ก็เลยไม่ได้ห้อยสักทีก็เลยเก็บไว้ นะครับ เก็บไว้แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสเอามาให้พี่น้อง เรานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกัน เห็นชัดๆไหมครับเนี่ย เห็นไหมฮะ <coughs> อ่าขอโทษนะครับ เห็นไหมฮะ ชัดเจนไหมครับ ก็เป็นหลวงปู่ทวดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อ่าเป็นปีเดียวกับที่เหนือว่านสร้างมานะครับ รุ่นเจริญทันใจนะครับ เจ็ดรอบ เป็น สะดุ้งกลับนะครับเนี่ยสะดุ้งกลับนะครับ ไม่ใช่เป็น พิมพ์ธรรมดานะครับ เป็นมันสะดุ้งกลับนะครับ เห็นไหมฮะ สะดุ้งกลับนะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้มีราคาขึ้นสูงนะครับ ขึ้นสูงมาก กำลังจะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่หยุดนะครับ ก็ตอนนั้นผมบูชามาก็ประมาณหกร้อยบาทนะครับ แต่ตอนนี้โอ้โหราคาขึ้นสูงมากเลยครับ เป็นหลวงปู่ทวด เอ่อเขาเรียกว่า หล่อโบราณนะครับ ปานไอปางสะดุ้งกลับ ของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครับ วัดบวรนะครับ ที่สร้างขึ้นมา ทำจากทองเหลืองชนวนเก่าแล้วก็แผ่นทองเหลืองนะครับ เก่า ก็มีพระเกจิมาร่วมปลุกเสกโอ้ เยอะมากครับ เยอะมาก นะครับ อย่างน้อยๆกันหนึ่งละหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ แล้วก็ หลวง ปู่มีหลวงปู่บุญมีนะครับ วัดมันวิชัยจังหวัดอยุธยานะครับและก็ หลวงพ่อรวยวัดตะโก อยุธยานะครับ แล้วก็มีหลวง พ่อพูนนะครับวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมด้วยนะครับแล้วก็อีก ดังๆอีกท่านหนึ่งก็ชื่อเอ่ออีกองค์หนึ่งก็คือหลวงพ่อเปิ่นนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ จังหวัดนครปฐมไอ้นครนครพนมเอ้ย ปฐมโอ้ยพูดจาก็ไม่ค่อยชัดนะครับก็ขอโทษพี่น้องด้วยนะครับ เนื่องจาก พูดเร็วเกินไปนะครับพูดเร็วเกินไปแต่ก็ พออธิบายง่ายๆนะครับให้พี่น้องฟังนะครับ ตอนนี้ ราคานะครับก็ยังพอ ยังพอที่จะแตะต้องได้อยู่นะครับผมว่านะครับถ้าหาเช่าได้นะครับแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นนะครับผมก็จะไม่ค่อยเห็นถ้าในเว็บไซต์ ที่เราเข้าไปดูก็มีแต่องค์ที่เขาขายไปแล้วนะครับคือ ปล่อยบูชาไปแล้วนะครับ ผมมีองค์เดียวนะครับองค์เดียวตอนนั้นน่ะ ผมคิดยังไงไม่รู้นะครับ ผมว่าพระองค์นี้สวยเหลือเกิน ผมก็เลยเช่ามานะครับ เช่ามาเก็บไว้ ก็จนทุกวันนี้เช่ามาแต่ก็ไม่ได้ห้อยคอนะครับเนื่องจากทำที่ห้อยคอหักไปก่อน ก็ดูนะครับเงินที่ผมเลื่อมไว้เนี่ยก็ยังไม่มีคราบดำอะไรเลยนะครับดับยังอยู่เดิมๆนะครับยังเดิมๆเนื่องจาก เราไม่ได้ห้อยเนาะถ้าห้อยคอเงินก็จะกลายเป็นสีดำเดี๋ยวจะขยายพี่น้องดูเห็นไหมฮะ ชัดไหมครับ อ่ะเปิดไฟพี่น้องดูครับ ถ้าพี่น้องเห็นนะครับพี่น้องจะจำได้เลยนะครับ จำง่ายๆแล้วครับเนี่ยดูหน้าตาขององค์พระท่านเนี่ย หลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับจะหนักมากนะครับหนักและหนานะมากเลยแหละครับ แล้วก็มีความคมชัดลึกมากๆเลยครับ เป็นพระที่มีความโดดเด่นสวยงามเลยแหละครับเนี่ยดูด้านหลังครับ ก็จะมี ตอกโค้ดนะครับ วัดบวรนะครับวัดบวรนิเวศวรวิหารนะครับเอ่อ นี่ครับ แล้วก็มีนัมเบอร์ องค์พระนะครับ ถ้าเจออย่างนี้ก็แปลว่าใช่นะครับไม่เก๊แน่ๆนะครับดูดีๆนะครับตรงสังกติของหลวงปู่ทวดท่านก็จะมี ก็จะมีตอกโค้ดนะครับ ตรงนี้จะมีตอกโค้ดนะครับเนี่ยเนี่ยโค้ดนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับก็ถือว่าไม่ไม่ ไม่ใหม่นะครับไม่ใหม่แล้วก็ไม่เก่าอะไรมากเกินไปนะครับแต่ก็ถือว่า โอ้ใช้ได้เลยนะครับเป็นรุ่นแรกด้วยนะครับเนี่ยไม่ใช่พระ เอ่อ รุ่นหนึ่งรุ่นเอ่อรุ่นสองรุ่นสามนะครับเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ พี่น้องท่านใดที่ มีก็เก็บรักษาให้ดีๆนะครับ เพราะพระ หลวงปู่ทวดวัดบวร อนาคตต่อไปจะราคาขึ้นสูงนะครับผมได้ยินเขาพูดมาอย่างนั้นนะครับได้ยินวงการพระก็พูดมาว่าจะราคาจะขึ้นสูงเนื่องจากหลวงปู่ทวดจะ ไม่ค่อยมีแล้วของวัดช้างให้ก็ ไม่ค่อยมีเขาก็จะหันมาเล่นหลวงปู่ทวดวัดบวรของสมเด็จสกลมหาสังฆปรินายกนะครับพระสังฆราชองค์กรนะครับ นี่ก็ เอามาให้พี่น้องชมกันแบบ จะๆครับแล้วก็ เห็นชัดเจนเลยนะครับคือ ผมจะพยายามเอา พระแท้นะครับ พระแท้มาให้พี่น้องชมพี่น้องจะได้จำได้นะครับจะจำได้พอเจอที่ไหนเออจะได้รู้ว่าโอ้นี่เนี่ย เหมือนที่สมจิตสมประเสริฐเอามาให้ดูเลยนะครับแล้วก็จะจำได้นี่ด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้เขาจะเขียนว่ารุ่นแรกนะครับ เขาสร้างในวรุเอ่อในวโรกาสนะครับในวโรกาสแปดสิบสี่พรรษานะครับของสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ เห็นไหมฮะ ทำจากแผ่นทองเหลืองชนวนเก่านะครับของวัดบวร จะมีความสวยงามชัดเจนมากครับชัดเจนมากลึกคมชัดเจน นี่ฮะ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่ มีนะครับก็เก็บรักษาไว้ดีผมเชื่อว่าอีกไม่นานราคาจะพุ่งสูงแน่นอนนะครับ ผมจึงเอามาให้พี่น้องชมนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ปล่อยนะผมแค่เอามา เอ่อ ทำเป็นคอนเทนต์ให้พี่น้องดูเฉยๆพี่น้องจะได้จำได้จะได้เห็นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็ เอาหลวงปู่ทวดนะครับ มาให้พี่น้องเราเอ่อพี่น้อง เอฟ ซี เราได้เห็นได้ชมกัน เห็นชัดๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมจะขอบคุณอย่างมากเลยครับเป็นพระคุณอย่างสูงด้วยนะครับ ในวโรกาสนี้ผมก็ ไม่มีพระอะไรมาให้พี่น้องชมเลยเอาหลวงปู่ทวดที่ หาดูและก็หาไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมได้มาก็ได้มาแค่องค์เดียวครับก็ไม่มีหลายองค์นะครับ ได้มา ได้มาแบบฟุกๆนะครับ ตอนนั้นผมเช่ามาเนี่ยประมาณหกร้อยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะหลายพันนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมสมจิตสมประเสริฐนะครับร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับ ก็สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ